ส่งกำลังใจน้องเอกชนม์วรินทร์ศิลปินรุ่นใหม่ของสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะพญาคำผานเนาะแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยกับพญาคำผาน
ครับ
มีเรื่องเล่าอีหยังในแวดวงหมอร้องหมอลำสิได้นำมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
นี่ล่ะถ้าหลายๆคนจำได้ย้อนไปก่อนหน้านี้มือสองมือพี่น้องหลายๆคนก็สิฮู้แล้วเกี่ยวกับกรณีที่ว่าอ่ามีคนอ้างตัวว่าเป็นแม่ฮักเนาะพี่น้องเนาะเรียกว่าแม่ฮักมหาภัยนี่ล่ะพญาคำผาน
อ้างตัว อืม อืม
มาตีสนิทกับศิลปิน
อืม
อ่าแม่นบ่ล่ะพอตั้งแต่ศิลปินอ่าขึ้นใหม่มาจังซี่แหม
อืม
ด้วยความที่ว่าอ่อนด้วยประสบการณ์อ่อนต่อโลก
อืม
สิบแปด สิบเก้าปีจังซี่แหมแล้วมาขึ้นกับวงหมอลำใหม่ๆมีคนมาให้ความฮักความหอมซื้อข้าวของเครื่องใช้มาให้จังซี่แหม
อืม ก็ดีใจตั่วติ
ก็ดีใจก็ดีใจเข้าใจความรู้สึกอยู่แต่พี่น้องศิลปินต้องผิดหวังเมื่อแม่ฮักกลับมาทำลายศิลปินด้วยการหลอกเอาเงินนี่แหละพญาคำผาน
อืม อืม
เรียกว่าสูญเงินไป สามหมื่น กว่าบาทสำหรับน้องเอกชนม์วรินทร์แล้วบ่แม่นเฉพาะน้องเอกชนม์วรินทร์ยังสิมีอีกหลายๆคน
อืม อืม
อยู่เนาะพี่น้องเนาะซึ่งล่าสุดทางด้านของผู้จัดการมาเดี่ยวแสนรักนี่ล่ะเพิ่นก็ได้มีการพาน้องไปแจ้งความไว้ที่โรงพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วแม่นบ่
ครับ
ล่าสุดพี่น้องน้องเอกชนม์วรินทร์ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกเทื่อนึงรู้สึกผิดหวังเพิ่นว่า
อืม
บ่ฮู้ว่าผมไปเฮ็ดอีหยังให้ถึงทำกับผมและกะครอบครัวได้ขนาดนี้การที่ผมได้เห็นคนที่เฮาฮักมากที่สุดคือครอบครัวเสียน้ำตากับเรื่องของเจ้าของมันโคตรทรมานจิตใจเลยครับว่าซั่น
อืม
อ้าวแล้วกะใส่อีโมจิฮ้องไห้พญาคำผาน
ครับโอ้
หลังจากที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนได้เห็นโพสต์นี้ของน้องเอกชนม์วรินทร์แล้วเนาะพี่น้องเนาะก็พากันเข้ามาส่งกำลังใจกันหลายสู้ๆเอกเพิ่นว่าจังใดบอสโจกับเฮียหน่อยเขาซอยเต็มที่อยู่แล้ว
อืม อืม
เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะค่อยๆดีขึ้นมาเองลูกสู้ๆว่าซั่น
อืม
อ่าเป็นจังใดแอดมินหน่อยก็เข้าไปส่งกำลังใจอยู่สำหรับน้องเอกชนม์วรินทร์แล้วก็อ่าพอฮักทางพุ่นละทางน้องเอกนี่ละเพิ่นกะส่วนแอดมินหน่อยอยู่ในพยาผานอ่าเปิดวงมากินข้าวอยู่เต็นน้องเอกเด้อครับว่าซั่นก็ขอขอบคุณสำหรับพอฮักเนาะพี่น้องเนาะ
อืม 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 อืม
เป็นจังใดสำหรับน้องเอกชนม์วรินทร์เป็นลูกหลานชาวจังหวัดอุบลแม่นบ่พญาคำผาน
ครับ
ตามที่เฮาเข้าไปเบิ่งข้อมูลของน้องเป็นลูกหลานชาวจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องเคยศึกษาที่โรงเรียนบ้านบกหนองทันนำบ่
อืม
อ่ามัธยมตระการพืชผล
อืม
เพิ่งสิมาขึ้นกับสาวน้อยลำเพลินโชว์แม่นบ่
ครับ
ก่อนที่จะปิดฤดูกาลไปอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปออนทัวร์กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก่อน
อืม
รู้สึกว่าสิเป็นช่วงที่บอสโจเพิ่นมีการเรียกศิลปินรุ่นใหม่เข้าวงแม่นบ่
ครับ
อ่าออนทัวร์บ่กี่มื้อกับปิดฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
แล้วก็นี่ละได้มาขึ้นมาอยู่กับสาวน้อยลำเพลินโชว์สำหรับฤดูกาลที่สิมาฮอดนี่
อืม เป็นหยังจั่งว่าจั่งซั้นติ
เป็นจังใดพญาผาน ค่ะ
เอ่อ สำหรับโพสต์ของน้องเนาะพี่น้องเนาะ พื้นสีดำตัวหนังสือสีขาว เอ่อ นี่ล่ะ เอ่อ ซึ่งน้องก็โพสต์ไว้ โอ๊ย แต่ละโตนแรง บ่รู้ว่าผมไปเฮ็ดอิหยังให้ คือเฮ็ดกับผมกับครอบครัวได้ขนาดนี้
อืม
อ่า แล้วว่ากันว่าคนในครอบครัวเพิ่นก็เสียใจพี่น้อง
ค่ะ
คำว่ามันบ่มีคำว่ามันมันสุดๆแหมคือว่า
ค่ะ
นอกจากจะเป็นเงินเก็บของน้องเอ่อที่เก็บหอมรอมริบจากการเอ่อมาขึ้นกับอ่าวงสาวน้อยนี่ล่ะพี่น้อง
อืม
ยังบ่พอเอ่อน้องยังได้ไปอ่าหยิบยืมมาจากเอ่อพ่อแม่อ่าคนในครอบครัวอีก
ค่ะ
เพื่อสินำมาให้นี่ล่ะ
อืม
เออนำมาให้แม่ฮักมหาภัยนี่ล่ะพี่น้อง
ค่ะ
เออซึ่งเพิ่นก็เอ่อค่อยๆตั๋วเอาเที่ยนั่นเที่ยนั่นเที่ยนี่เที่ยนี่เที่ยนั่นจนว่ากลายเป็นเงิน สามหมื่น
มีการโอนหลาย
กว่าบาท อืม
ๆ รอบนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น บางคนว่าจั่งซี้
ค่ะ ว่าจั่งใด
บางคนว่าโอ้ สามหมื่น กว่าบาทอืมบ่ปานใดดอกแต่ว่ามันไม่ใช่เอ่อสำหรับบางคนเงินหมื่นคือเงินแสนพี่น้อง
อืม อืม
เออแต่ว่าสำหรับบางคนเงินหมื่นก็อาจสิเป็นแค่เงินร้อยเงินพัน
อืม
แต่ว่าน้องก็บ่ได้มาจากครอบครัวที่ร่ำรวยอิหยังปานนั้น
ค่ะ
เออแล้วมีการย้ำพร้อมเด้เออสำหรับผู้ตั๋วก็ได้เอออย่าบอกไผเด้อ
อืม อืม
เอออย่าบอกแม้กระทั่งพ่อแม่พู้นแหม
มีการข่มขู่พร้อมว่าซั้นเถาะ
ผู้บริ เออข่มขู่พร้อม
อ่า มีการข่มขู่พร้อมตามที่เราฟัง
เออ
อ่า เนื้อความเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
นี่ล่ะเป็นหยังเพิ่นว่าแต่ละช่วงวัย พ่อใหญ่คำผานช่วงวัยของการทำงานแม่นบ่
ครับ อืม
อ่า จำนวนเงินก็สิ ก็สิเปลี่ยนไป คือจั่งพอตั้งแต่สี่สิบห้าสิบ
อืม
เงินหมื่นก็สิถือว่าบ่ อาจสิบ่แม่นเงินจำนวนหลาย แต่ว่าสำหรับคนที่เพิ่งสิเริ่มเฮ็ดงาน สิบแปด สิบเก้าแหม เงินสามหมื่นสี่หมื่นถือว่า โอ้ เป็นเงินจำนวนมหาศาล
บ่ถูก
ฮะ
บ่ถูกบ่ถูกน้อย
บ่
กูเฒ่าปานนี้กูยังบ่มีอยู่ มีอยู่สิบสองบาทนี่น้อย
เอาบ่
เออ
เอาข้อย
มันบ่ได้แต่ช่วงวัยดอก
บ่
เอออยู่กับแต่ละบุคคลเลยล่ะ
เอาแม่นบ่พ่อใหญ่ผาน
เออครอบครัวบางครอบครัวสิกินก็ยังลำบากหาเช้าบางคนว่าหาเช้ากินค่ำ
โอ้ เออ
มันบ่แม่นบางครอบครัวเพิ่นหาเช้ากินเช้า
เอาบ่ เอาจั่งซั้นติพ่อใหญ่ผาน
เออ หาได้มาปึ๊บกินปั๊บเลยจั่งซี้
โอ้ เจ้าเฒ่าปานนี้เจ้ายังบ่ทันได้มีเงินหมื่นอยู่ว่าซั้นเถาะ
ก็พิจารณาเอาโลดก็สิรู้อยู่ตั่วเออคำว่าผู้นำน่ะ
โอ้ อืม แต่ว่าต้องพิจารณาอีกรอบหนึ่งเดะว่าเป็นหยังเขาจั่งบ่เสียใจให้เจ้าถือเงินเนาะพ่อใหญ่ผานเนาะ
อืม อืม
ก็แต่เหลือโตนเจ้าอยู่ เออ
อืม
อ้าว จั่งซั้นล่ะพี่น้อง สำหรับน้องเอกเข้าใจความรู้สึกของน้องอยู่ เพราะว่าอิหยังถือว่า อ่า นี่แหม ตัดสินใจลงจากบ้านเจ้าของมาสู้กับงานแม่นบ่ในสายงานที่ตัวเองรักจั่งซี้แหม
อืม อืม
ความหวัง ความหวังของครอบครัว ก็สิว่าพ่อแม่ตั้งความหวังไว้กับเจ้าของหลายบ่อยากให้พ่อแม่ผิดหวังจั่งซี้บ่
อืม อืม เออแทนที่เจ้าของสิได้แบ่งเบาภาระครอบครัวกลับต้องไปเอาเงินของครอบครัวมา
อ่า ค่ะ กลายเป็นว่าซ้ำเติมครอบครัวไปอีก
อ่า แม่นเออ
จั่งซี้แม่นบ่
นี่ล่ะเป็นตาบางเที่ยมันก็น้อยใจมันก็เสียใจอยู่เดะน้องเองก็เก็บเรื่องนี้ไว้
ค่ะ อืม ค่ะ
พี่น้องจนว่ามันแดงขึ้นมานี่ล่ะ
อืม
เออก็ถือว่าดีแล้วบอกไปถึงศิลปินเอ่อรุ่นใหม่ๆนี่เลยพี่น้องถ้ามีเหตุการณ์ลักษณะจั่งซี้อย่าสะเก็บไว้ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ในวงผู้เพิ่นมีประสบการณ์มาก่อนเออบ่มีผู้ใดรู้
ค่ะ อืม
จิตใจคนไปเบิดพี่น้อง
อืม
เออ แต่ว่าหยังด้วยประสบการณ์ด้วยเคยอาจสิเคยเจออาบน้ำร้อนมาก่อน
ค่ะ
เคยเจอมาเบิดทุกรูปแบบแล้วจังซี่แหมเออ ก็คือเพิ่นก็สิได้ให้คำแนะนำอืมพอละละเด้ออย่าให้โอนอีกเด้อเออหรือว่าบ่ต้องสั่งอันหมองหันหมองนี้ก็ได้อ้ายมีร้านหมองหันหมองนี้แนะนำอยู่เออโอนไปอันมาจำเพิ่นการันตีให้เลยบัดที่นี่ชุดแล้วแล้วเฮาจังจ่ายเบิดเทื่อเดียวจังซี่ก็ได้
อืม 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 อืม
เออเนาะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ของน้องเนาะพี่น้องเนาะถือว่าน้องเอก
อืม อืม
ชนม์วรินทร์มีความกล้าอยู่ พ่อใหญ่คำผานกล้าที่จะออกมาเปิดเผยกับผู้บริหารวง
อืม อืม
ถ้าน้องบ่เปิดเผยเชื่อว่าอาจสิมีอีกหลายๆคนนำกันพี่น้องที่
อืม ตกเป็นเหยื่อเนาะ
ตกเป็นเหยื่อของอ่า
มิจฉาชีพเลยล่ะ
มิจฉาชีพของแม่ฮักของพ่อฮักประมาณนี้เนาะพ่อใหญ่ผานเนาะ
อืม แม่น
ซึ่งเราก็ต้อง ถือว่าจั่งใดล่ะ สิว่าน้องเป็นวีรบุรุษก็ได้เดะพ่อใหญ่ผาน
แม่น
แม่นบ่
อืม
ถือว่าน้องเอกมีมีมีความกล้า เพราะว่าหลายๆคนอาจสิอาจสิเจอแบบน้องก็ได้
แต่ว่าบ่กล้าเว้า
แต่ว่าแต่ว่าบ่กล้าเว้า แต่ว่าน้องเอกด้วยความที่ว่า
อืมด้วยความ อืม
ให้ว่าน้องกล้าซะไป แม่นบ่ล่ะ
อืม
พอตั้งแต่มันกดดันกดดันกดดันจั่งซี้เนาะ
อืม บางคนเจอจั่งซี้อยากอายเดะ
เงินก็บ่แม่นจำนวนน้อย ค่ะ
อยากอายบ่บ่กล้าออกมาเว้าย้านคนว่าเจ้าของขี้ร้ายจั่งซี้แหม
อื
แต่ว่าที่จริงไม่มีบ่มีขี้ร้าย
ม ค่ะ
คันคนขี้ร้ายนั่นติหมู่ call center บ่ได้ตั๋วกันเท่าคุมื้อนี้ดอกแต่ว่ามันอยู่ที่เหลี่ยมของแต่ละคนที่ที่สิใช้เพราะว่าหมู่นี้เขาเรียกง่ายๆว่าประสบการณ์สูง
อืม ค่ะ เหลี่ยมหลายว่าซั้นเถาะ
เหลี่ยมหลายคันแม่น
เหลี่ยมหลาย
ผลไม้แม่นบักเฟียง
อา
อืมนั่นล่ะเขาหากินไปทุกรูปแบบ
อ้าว ค่ะ
แล้วฝากไปถึงแน่ แต่เจ้าของก็ยังอยากได้เงินไปใช้ไปทำมาหากินเอาแฮงสู้คือน้องคือนุ่งเขาพู้นแหมอย่ามาหาเอารัดเอาเปรียบเขา
จั่งใด อืม อืม
เสียว่าเขาสิเก็บมาได้
อืม
เป็นกรรมหนักเด้อข้อยสิบอกให้เด้อเงินจำนวนนี้เออ
อ้าว แม่นบ่พ่อใหญ่ผาน
น้องเก็บมาเป็นฤดูกาลเอาจนว่าสิได้ เพื่อหวังสิได้มาต่อยอด เออได้มีชุดเพชรขึ้นร้องขึ้นลำเป็นของเจ้าของคันสิไปหยิบไปยืมเพิ่นหลายก็อยากอายจั่งซี้แหม
อืม อืม
เออ แล้วกลับมาทำลายความฝันของเด็กหนุ่มคนหนึ่งนี่มันมันโหดร้ายเกินไปข้อยว่า
อืม
เออ
อ่ะบ่เป็นหยังพ่อใหญ่ผาน แม่นบ่
อืม
สู้ใหม่พี่น้อง
อืม
อ่า สู้ใหม่เป็นกำลังใจให้กับน้องเอกชนม์วรินทร์เนาะพี่น้องเนาะศิลปินคลื่นลูกใหม่ของสาวน้อยลำเพลินโชว์ว่าซั่นเถาะพ่อใหญ่คำผาน
แม่น ฝาก อืม แม่น
แล้วก็รอติดตามว่าอ่าสำหรับนี่ล่ะกลุ่มแม่ฮักนี่ล่ะแม่ฮักมหาภัยนี่ล่ะพี่น้อง ที่อ้างตัวเป็นแม่ฮักของศิลปินเนาะ
อืม
บทสรุปสิเป็นจั่งใด
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนยังจับตารอเบิ่งอยู่ว่าซั่นเถาะ
แม่น อ่ะ ก็ฝากติดตามในเด้อพี่น้องเด้อสำหรับพระเอก
อ่ะ ค่ะ
อ่า
เอกชนม์วรินทร์ในความที่ว่าโชคร้ายยังมีความโชคดี
น้อง
เอฟซี
แม่น
พ่อ เอฟ ซี แม่บางท่านส่งข้อมูลน้องมาให้แอดมินหน่อยเด้
อืม อืม
ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้น้องเอกชนม์วรินทร์แหน่เด้อจังซี่แหมอ้าวก็ถือว่าขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะอ่าที่ยังมองเห็นอ่าช่องน้อยๆของเฮาอยู่พ่อใหญ่คำผานกับแอดมินหน่อยพี่น้องจังสั่นบ่พ่อใหญ่
ครับ อืม ครับ แม่น
ค่ะ เป็นกำลังใจให้สำหรับน้องเอกชนม์วรินทร์สู้ๆอ้าวจังสั่นล่ะปังกว่าเก่า
อืม สำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาลาจากพี่น้องไป
ดังกว่าเดิม ค่ะ
แต่เพียงส่ำนี้แล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ขอบคุณค่ะ